Drywall System เป็นระบบผนังยิปซัมสำหรับใช้แบ่งกั้นพื้นที่เพื่อประโยชน์ใช้สอยต่างๆ ภายในอาคาร ติดตั้งง่าย สะอาด สะดวก รวดเร็ว เสร็จงานไว และให้ความคล่องตัวในการทำงาน น้ำหนักเบา ประหยัดค่าขนส่ง ระบบ Drywall System จะใช้ติดตั้งกับโครงคร่าวเหล็กแทนการก่ออิฐ และปิดทับด้วยแผ่นยิปซัมทั้งสองด้าน แทนการฉาบปูน ซึ่งจะให้คุณสมบัติที่ดีกว่าการก่ออิฐฉาบปูนในหลากหลายมิติ การเตรียมพื้นที่ในการติดตั้ง จะต้องเป็นพื้นที่ที่แห้ง และทำความสะอาดแล้วก่อนการติดตั้ง ขั้นตอนที่หนึ่งกำหนดแนวผนัง ควรตีเส้นคู่เพื่อวางแนวก่อน เพื่อความถูกต้องแม่นยำในการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ การยึดติดโครงคร่าวนอน ควรใช้พุกเหล็กขนาด หก มิลลิเมตร ยึดติดโครงคร่าวนอนทุกๆระยะ หกสิบ เซนติเมตร ทั้งด้านบนและด้านล่างครับ ขั้นตอนที่สามครับ ติดตั้งโครงคร่าวตั้ง โดยตัดโครงให้ได้ความยาวเท่ากับความสูงของห้อง และนำไปติดตั้งเข้ากับโครงคร่าวนอน โดยเว้นระยะทุกๆ หกสิบ เซนติเมตรครับ
โดยแนะนำให้ใช้คีมย้ำโครง หรือยิงสกรูขนาด สิบสาม มิลลิเมตร เพื่อยึดโครงคร่าวตั้งเข้ากับโครงคร่าวนอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันเสียงและกันความร้อน แนะนำให้ติดตั้งฉนวนใยแก้วอีโซแวร์ให้เต็มช่องระหว่างโครงคร่าว
ขั้นตอนที่สี่ครับ การติดตั้งแผ่นยิปซัม เราสามารถตัดแผ่นยิปซัมได้ตามขนาดที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นนำไปทาบกับโครงที่เราได้ติดตั้งไว้แล้ว โดยใช้สกรูขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เว้นระยะทุกๆ สามสิบ เซนติเมตรครับ แต่ในกรณีที่เราใช้แผ่นยิปรอคฮาบิโตซึ่งเป็นแผ่นที่มีความทนทานเป็นพิเศษ เราแนะนำให้ใช้ Hardfix Screw ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ ขั้นตอนที่ห้า การฉาบปิดรอยต่อ โดยเราจะเทปูนลงในน้ำ ผสมตามอัตราส่วนที่กำหนดให้เข้ากัน หลังจากนั้นจึงเติมปูนลงบริเวณรอยต่อครับ พร้อมคาดผ้าเทป และรีดให้ผ้าเทปเรียบสนิทกับบริเวณรอยต่อ หลังจากนั้นจึงทำการฉาบอีกหนึ่งรอบ
แล้วต่อด้วยการฉาบปิดหัวสกรู จากนั้นรอให้แห้ง
ขั้นตอนที่หกครับ ฉาบปูนฉาบรอบที่สองลงบริเวณรอยต่อด้วยเกรียงเล็ก รีดให้เรียบ และหลังจากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย โดยการฉาบปูนฉาบรอบที่สามลงบริเวณรอยต่อด้วยเกรียงใหญ่ รีดให้เรียบ รอให้แห้ง และขัดด้วยกระดาษทราย หลังจากนั้นเราสามารถตกแต่งผนังได้ตามต้องการเลยครับ
เพื่อเสริมความแข็งแรงและสวยงามในบริเวณมุมผนังและเสา แนะนำให้ติดตั้งคิ้วข้างมุมเหลี่ยมยิปรอคเลเวอร์ไลน์